กำลังเดินทางมาพบกับน้องเขยครับ เดี๋ยววันนี้กับฟ้าคำราม
องค์เทวริ ยอมรักยังอยู่ทักทายทัก
ใจเย็น
องค์ฟ้าคำราม ไปตามรัก
ใจเย็นใจเย็น
รับรางวัล
ขอบคุณครับ
องค์ฟ้าคำราม
ขอบคุณครับ
ไปตามหลักโอ้เรานั้นอยาก ไกลเกลี่ย สิบนิ้วพนม ก้มกราบ สวัสดีครับพี่เมีย
เออ กูเรียกพี่เมียมึงอะ เอาเลย
เรียกพี่เมียถูกต้องครับ
กลับไป
เมื่อมาเจอโจทย์เลยโกรธจัดจึงร้องตวาดเสียงแหว ว่าหน่อยแน่ น้อยแน่ หน่อยมึงช่างแน่ นะเนี่ย สิบนิ้วที่มึงไหวมา กูไปยก ให้มา มันเลี้ยง
โอ้โหมันจะมากไปแล้วนะ
ไอ้แตงอ่อน เจรจาทัพทีสิวะ
นี่ได้พูดแล้วนะ
เออ
สักทีนะ
เดี๋ยว
ฮะ
ใครเนี่ย
เราเป็นอาหารขององค์ฟ้าคำราม
ชื่ออะไร
แตงอ่อน
ชื่อแตงอ่อน
ใช่
คิ้วนึกว่าชินจัง มาทำอะไรเนี่ย โอ้บ้าไม่ได้เลยคิ้ว โอเคโอเคคิ้วมึงสวยมาทำอะไร
มาเจรจาครับ
ทางนู้นส่งมา
ใช่
เฮ้ย ไปเจรจาทัพหน่อย
คุณรู้เรื่องแล้วเหรอ
รู้
เฮ้ย อ้าว
หาแม่เหรอ
อ้าว ด่าแม่ใครอ่ะ
ด่าแม่กู
นึกว่าด่าแม่กูเดี๋ยวมึงโดนอะไรมึงมองหน้ากูทำไมฮะ
แล้วมึงมองหน้าหาแม่กูเหรอ
ด่าแม่กูแล้วกันเนี่ย อ้าว เฮ้ย มึงไงอ่ะมึงเก่งแน่
กูไม่เก่ง
ไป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 เล่นตรงนู้นไปไป
ไอ้ตรงนู้นอ่ะเขาไล่กูมาตรงเนี้ย
ไปมาตรงนี้ไง แล้วยังไงอะยังไงอะ
ไปเปล่า
ไปไหน
ไปหาตะป๊อกมั้ง
แน่แน่แกอยากเล่นแต่กูกูไม่ใช่เพื่อนเล่นเลย
เออเอาคนพูดรู้เรื่องมาคุยกับกูดีกว่ารู้เรื่องนะ
เรื่อง
เออ ไปกินนมกินนม กินนมตรงนู้นนะกินนมตรงนู้นไป
กูกินนมไม่ได้กูยังเด็กอยู่
อ๋อกินนมไม่ได้ยังเด็กอยู่
แล้วให้แล้วใครกินได้
พี่เอส
เล่น มึงเล่นลิ้นไง
กูได้เล่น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 
ทำเหมือนใครวะน่ะ
ทำเหมือนใคร
ถ้ามันพ่อ
ไปไปมึงไปเก๋แก้วนะ มึงมีร้ายมึงมาทำไม
เออ
อ่ะ
ไอ้นี่แหวะหากูนะ
เออเอาแล้วหามึงก็หน่อย
เออเออทำไมมาทำไม
เออ เฮ้ย องค์หญิงกัญญารัตน์เนี่ยเขาสบายดีหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ดี
ดีนะ แล้วยังไงต่อ
เป็นเมียเราไปแล้ว
เป็นเมียไปแล้ว
เออ
เป็นเรื่องแล้วพระองค์ท่าน
ว่าไงอ่ะ
องค์หญิงกัญญารัตน์น่ะสบายดีแต่ว่าที่สำคัญนะเป็นเมียของเขาไปแล้ว
อืม เป็นเมียไปแล้ว
เป็นเมียไปแล้ว อะไรว่าอะไรเอ้า
กูโมโหมันเนี่ย
ก็โมโหด้วย
ไปถามมันสิว่ามีลูกมีเต้าจะได้อย่างเนาะ
ได้ ตอนเนี้ย เมียของท่านอ่ะมีเต้ายัง
มีเต้าอะไรของมึงมีลูกมีเต้าหรือเปล่า
เขามีลูกมีเต้าหรือยังประหยัดคำพูด
มึงพูดให้เต็มๆ
มีลูกหรือยังครับ
เป็นเมียมันก็ต้องมีลูกตอนนี้มีสองคนด้วย
อ่า
แต่ว่าหน้าไม่เหมือนเราจะเหมือนไปทางนู้นมากกว่า
พูดจานะของท่าน
อืม
มีลูกด้วยกันแล้ว
อ่า
มีด้วยกันสองคน
สองคนด้วย
ใช่หน้าตาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่
เรื่องอะไร แล้วมันเป็นใคร
เหมือนพระองค์ท่านมันกู
ขี้เหรอ
ฮะ
ปวดขี้เหรอ
กูขี้ไปแล้ว
เดี๋ยวมึงอยู่เฉยก่อนเดี๋ยวกูคุยเองมึงใจเย็นได้ไหมเนี่ย
ไอ้นี่มันใจร้อนยังไงนี่นี่กินยงกินยา
มึงไปพูดมาดีเลยว่า
อ่ะ
แผ่นดินไทยใต้ไทยเหนือกูต้องการเป็นสมบัติปัตภีเดียวกันแต่ต้องมีองค์พระมหากษัตริย์องค์เดียวนั้นก็คือข้าพระรามเฮ้ย
เขาอยากให้ไทยเหนือและไทยใต้เนี่ยเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกันแต่ว่าจะต้องมีกษัตริย์องค์เดียวคือองค์ฟ้าคำราม
เฮ้ย ไม่ทำไมต้องเปิดเป็นทีเดียวกันได้แต่ว่าจะมีกษัตริย์สององค์เป็นไม่ได้
อ้าว
มันเห็นแก่ตัวเกินไปเราให้ไม่ได้
ถ้ายอมไม่ยอม
ไม่
ถ้าไม่ยอม ทหารเข้าไป
เอ้า เฮ้ยเอาโหฆ่ามันเลย
อ้าวเฮ้
ไปฆ่ามัน
ไอ้ยะ อ้าว